คลิปนี้จะมาเม้ามอยเรื่องช่างแต่งหน้าน้องลิซ่าค่ะ ก่อนหน้านี้มีการลุ้นๆกันอยู่ใช่ไหมคะว่าการแต่งหน้าแต่งทรงผมของน้องลิซ่านั้นจะเป็นทีมไทยหรือว่าทีมเกาหลีแน่นอนละว่ารู้ไปแล้วว่าสไตลิสต์เนี่ยน้องลิซ่าเลือกเป็นคนไทยนั่นก็คือคุณแนนนิสแต่ว่าคุณแนนนิสก็ทำงานกับน้องลิซ่าเรื่อยๆเห็นอยู่ที่เกาหลีบ้างเวลามีถ่ายแคมเปญก็จะมีคุณแนนนิสไปอยู่กับน้องลิซ่าตลอด ซึ่งก็มีการเฉลยไปแล้วเพราะว่าคุณแนนนิสปรากฏตัวกับน้องลิซ่าเอาล่ะสไตลิสต์บอกแล้วว่าได้ทีมไทยต่อมาเกี่ยวกับช่างแต่งหน้ากันบ้าง ล่าสุดนี้แมงช่างแต่งหน้าสาว BLACKPINK เป็นทีมเกาหลีแหละได้มาลง IG เป็นคลิปของน้องลิซ่าเกี่ยวกับงานวันนี้ โดยใน IG Story มีการแท็กไปหาน้องลิซ่าใช่ไหมแท็กไปที่เซรีนแล้วก็มีการเขียนข้อความพร้อมแท็กไปที่ IG หลาย ๆ ท่านเลยค่ะ แล้วก็บอกว่าลิซ่าทีมหนึ่งในนั้นก็มี IG ของคุณแนนนิสกล่าวไปข้างต้น นอกจากนี้แฟนคลับผู้รู้ก็บอกว่าช่างทำผมอีกหนึ่งคนก็คือคุณลีซอนยอง ที่เคยทำผมในงานบุการีด้วยนะคะ ที่เกล้าผมให้น้องขึ้นไป แล้วก็จึ้งมากรอบนี้ก็โอเคเลยว่าอย่างนั้น ซึ่งช่างแต่งหน้าทำผมนี่คือเกาหลีทั้งนั้นเลยค่ะ มีคนไทยของเราก็คือคุณแนนนิสเป็นสไตลิสต์โอ้โห แมงรีบแสดงตัวเลยนะคะ เพราะว่ารู้ว่าไม่โดนด่า เพราะวันนี้เสียงชื่นชมเยอะมากๆ ว่าน้องลิซ่านอกจากจะแต่งตัวปังแล้วก็ยังสวยแต่งหน้าฉ่ำแล้วก็ไม่ได้ซีดอะไรทุกคน คือมันลงตัวมากๆ แต่ว่าบางคนก็เมาส์ๆเลยค่ะว่าอ่ะฉันให้เครดิตเธอเท่านี้นะ เธอก็แต่งได้นี่ ปากไม่ซีดอะไรประมาณนี้ก็สวยเลยค่ะสรุป ดังนั้นก็ขออวยยศคุณแมงอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะ เพราะว่าใบหน้าของน้องลิซ่าฉ่ำและก็สวยพอดีพอดีก็ต้องยอมรับว่าน้องลิซ่าเนี่ยหน้าสวยและก็น่ารักอยู่แล้ว แต่งนิดๆหน่อยๆก็สวยแหละ แต่ว่ารอบนี้แฟนคลับบอกว่าปลื้มลุคนี้มากๆดังนั้นนี่คือการเฉลยได้เอ็นเกตเอ็นใจไปรัวๆ ทีมช่างผมสไตลิสต์ก็ปลื้มไงคะ อย่างแมงนี่ก็มีการลงสตอรี่มากมาย ประกาศไปเลยว่าทีมเรานั้นมันปัง และก็อย่างคุณแนนนี่สไตลิสต์น้องลิซ่าก็ปลื้มมากๆได้มาลงคลิปของน้องลิซ่าอันนี้เป็นคลิปที่ถ่ายเองนะคะ เป็นคลิปตอนที่น้องลิซ่าวิ่งไปด้วยแล้วก็ไหว้พี่ๆแฟนคลับไปด้วย แล้วก็ยังมายิ้มแป้นเลนใส่กล้องของคุณแนนนิสอีกน่ารักมาก ดังระดับโลกขนาดนี้แต่ก็ยังน่ารักกับแฟนคลับขนาดนี้อีกนะคะน้องลิซ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เป็นแค่การเฉลยว่าทีมช่างหน้าช่างผมน้องลิซ่าก็ยังเป็นทีมเกาหลีนะคะขนกันมาหมดเลยค่ะเกาหลี
Black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting.